สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับ ในคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องบอนสีที่มีชื่อว่าอาจารย์เมืองนะฮะซึ่งอาจารย์เมืองต้นนี้ผมได้ สั่งมาจาก Facebook ที่มีชื่อว่าวันเพ็ญกลับวิหก นี่คือ Facebook ของคุณวันเพ็ญกลับวิหกนะครับ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ Facebook แม่ค้าไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ไปดูภาพต้นแม่ของน้องนะว่าเป็นยังไง นี่คือต้นแม่ของอาจารย์เมืองนะครับถือว่าเป็นบอนสีที่สวยอีกต้นหนึ่งเลย ต่อไปนะครับเป็นต้นที่ผมสั่งมาอ่าที่ได้รูปมาจากคุณวันเพ็ญนะฮะนี่เลยนะฮะ ดูไว้นะครับแกะออกมาแล้วจะตรงปกหรือเปล่าเนาะ ต่อไปนะครับเราก็มาดูกล่องพัสดุ นี่นะ ยังไม่มีการเปิดใดๆทั้งสิ้น นะ เอาละเราก็มาแกะกล่องกันเลย
อีเพจตัวนี้ก็ปั่นดีเลยจ้ะ นครราชสีมาเขตโออา
นะ เราก็จะมาแกะอีก
ทำไมไม่ไปเล่นก่อน
นี่นะครับก็คือต้นที่แกะออกมาก็จะประมาณนี้ ถือว่าเป็นบอนสีที่สวยชนิดหนึ่งเลยนะครับนี่นะ แต่ผมก็จะเลี้ยงไว้แล้วก็จะเอาพัฒนาการของน้องมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ